มันรู้หมดแล้ว มันรู้หมดเลยว่าเอฟพามาเท่าไหร่มันรู้หมด
จริงป่ะ
อืมตั้งแต่กูเจอกับมึงเรื่องเนี้ยมันรู้หมดเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายกันใหม่นะขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลวงพ่อเกม
เขาคิดว่ากูอายุเท่าไหร่เนี่ยพวกนี้ ลูกเต้าจะไม่ยกมือไหว้กูแล้วทุกวันเนี่ย
โอ้โห
จัดเอาวิ่ง ดื้อดื้อ
หลวงพ่อ
อ่า
หลวงพ่อต้องช่วยผมด้วยนะผมเดือดร้อนจริงๆ
มีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกมา
หลวงพ่อ
ครับ
ผมต้องไปช่วยผู้หญิงอีกคนนึงเออ
อืม
ผมฝากลูกไว้ให้หลวงพ่อเลี้ยงหน่อย
มีเด็กมาด้วย
ใช่
อ่าไม่เป็นไรลกคนดีกว่าลกญาติเดี๋ยวดูแลไว้ให้
จะถามถามได้ไหมหลวงพ่ออย่าหาว่าละลาบละล้วง
อ่า
หน้าหลวงพ่อไปโดนอะไรมา
หน้าผากกันนะ
ใช่ครับ
มีเรื่องกันดิ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
ต่อยกับพระลูกวัด
เอ้าแล้วเป็นพระเป็นเจ้าไปต่อยกันได้ไง
มันไส้แล้วผมมาคนจริงซะด้วยต่อยกันเลยโมโห
โมโหเรื่องโอ้โหต้องร้ายแรงแน่เลยเนี่ย
อะไรแรงไม่งั้นจะต่อยทำไมเล่า
ไอ้พระองค์นั้นขโมยตังในโบสถ์
ไม่เคย
ขโมยเงินพระป่า
ไม่มีหรอก
แล้วมันต่อยกันเรื่องอะไรอ่ะ
แย่งไข่พะโล้ ไม่จะให้ผมซดน้ำกูเจ้าอาวาสนะเว้ย
ก็ต้องใจเย็นๆเนี่ย
ใจเย็นอะไรไม่ได้หรอกผมหัวหน้าผมผู้นำ
ทีหลังเดี๋ยวซื้อไข่พะโล้มาฝาก
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวมีเรื่องกันอีก
ทำไมอีกล่ะ
มาต่อยแย่งไข่กัน
ใจเย็นๆนะเดี๋ยววันหลังผมเอามาฝากนะ
อ่าแล้วนี่มันมีแหวนด้วยนี่นี่
เออเวลาเด็กโตก็ให้เด็กใส่แหวนเผื่อผมไปเจอในภายภาคหน้าผมได้จำเด็กได้
อ่า โชคดี
ไอ้ผมไปก่อนนะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยตาลอยแล้วไปหาหมอบ้างไป
ผมยังไม่ผมนอนน้อย
ไปโรงพยาบาลสุพรรณเลย
โรงพยาบาลสุพรรณยังไง
พอเออเข้าไปถึงปั๊บบอกเลยนี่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 ผมน้องเอสนะ
อ่า
คุณเบลเขาให้มา
อ่า
ไปนอนนี่แม่เดี๋ยวไปอยู่คู่กับแม่ผมเลย
อ้าว
แม่ผมอยู่ที่นั่น
เป็นหมอเหรอ
เป็นมะเร็ง นอนอยู่สุพรรณเนี่ยฝากดูแลแม่กูด้วย
ผมดูแลใครไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ปกติทุกวันนี้ ผมยอมรับผมตาเหลืองผมนอนน้อย
ทำไมถึงนอนน้อยวะ
นอนคนเดียว
นอนคนเดียวเออ โชคดีเล่นดีๆมีคนแอบชอบอยู่คนสุพรรณเนี่ย
ฮะ
ชอบพีเอสจะตายคนสุพรรณนะแอบชอบอยู่
ใครอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันแอบอยู่ เจอแล้วเดี๋ยวโทรไปบอก โชคดี เอส เอสฮัลโหลฮัลโหลไม่กูลองไหม
หลวงพ่อ หลวงพ่อสึกเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันทำไมอ่ะ
ผมจองกฐินนะ
ไม่เอาวัดไม่ค่อยชอบว่ะ น่ากลัว